สวัสดีค่ะ เมื่อดูวิดีโอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของหนูบ้าน Cat Hero ค่ะ ทันทันทัน วันนี้แม่ขออนุญาตอวด FC นิดนึงนะคะ พอดีช่วงเช้าเนี่ย Shopee มาส่งของนะคะ แล้วก็แม่ได้รับพัสดุกล่องหนึ่งนะคะ เป็นอะไรเรามาดูกันแทนแทนแทน นี่ค่ะ เป็นอาหารสุนัขนะคะ Royal Canin 2 ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นอาหารสำหรับ สุนัขแก่นะคะ ให้ทายว่าใครส่งมา ไม่ต้องทายหรอกเนาะเป็นคนเดิมเทวดาคนเดิมเลยค่ะ คุณเอกสิทธิ์นะคะ เป็นผู้มอบให้กับอั่งเปาและอั่งไลนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่เห็นชีวิตเล็กๆน้อยๆสองชีวิตนี้มีค่าสำหรับคุณเอกสิทธิ์ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แม่ไม่เคยซื้อของแบบนี้ให้ลูกกินเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองให้เขาชิม เขาคงจะชอบแน่ๆเลยเนาะเพราะเขาก็แก่กันแล้ว ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ พรใดที่ประเสริฐ พรใดที่เป็นมงคลนะคะ ขอจงเกิดแก่ คุณเอกสิทธิ์และครอบครัวนะคะกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณ และขอบคุณมากๆค่ะ นี่ลูกหนู อาหารหมาซึ่งไม่มีหมา แต่กลายมีแมว ใช่ไหมคะ เป็นการโฆษณาอาหารในมิติใหม่ ใช่ไหมลูก ฮะ สนุกสนานเลยอยู่ในกล่อง โอ้โห แปลว่าคนที่ส่งมานี่ได้บุญ2ต่อ อาหารหมา1ต่อ ของเล่นแมว1ต่อ โอ้โห อะไรที่จะโชคดีขนาดนี้เนาะเด็กบ้านนี้เนาะ โอ้โหพรีเซนเตอร์ อาหารหมาซึ่งไม่ใช่หมา แต่กลายเป็นแมว ใครจะรับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย บ้านนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม โอ้โห แมวตัวนี้กินอาหารหมาได้ครับผม อย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอลูก ฮะ มันใช่เหรอ ท่าทางตื่นเต้นมากเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดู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  มีกล่องเป็นของตัวเอง มีกะละมังแล้วก็ลองมีกล่องเป็นของตัวเองดู เป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่ได้ไหมลูกเนี่ย ฮะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยได้ไหม เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยดูสิ ดูสินี่อาหารแพงด้วยนะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยดูสิเนี่ย โลครึ่งร่วม500เลยอ่ะ3 โล ได้อาหารกระสอบหนึ่งนะเนี่ยโอ้โหกระโดดเหย่งเลยเก่งมากเลยนะเนี่ยดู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  ดูคนเก่ง ดูคนเก่งพรีเซนเตอร์ตัวจริงอยู่ข้างหลังแม่เนี่ยพรีเซนเตอร์ตัวจริง เนี่ยพรีเซนเตอร์ตัวจริงอ่างไลนี่ของหนูนะลูกเนี่ยเห็นไหม ของหนูนะดูสิอ่างไลดีใจไหม ไปไหนแล้วลูก นี่ไงนี่ไง นี่ไงเนี่ยอันนี้คือของอังไลนะอังไลดูสิอังไลดีใจไหมคะไหนขอบคุณขอบคุณขอบคุณก่อนค่ะอังไลขอขอบคุณ คุณพ่อเอกสิทธิ์นะคะที่ส่งของมาให้อังไลอังไลจะกินให้หมดถุงเลยค่ะ อังไลสัญญาเลยค่ะว่าอังไลจะกินให้หมดถุงนะคะคุณพ่อเอกสิทธิ์ขอให้คุณพ่อเอกสิทธิ์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะดูอังไลทุกวันนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อเอกสิทธิ์มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อดูวิดีโอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของหนูบ้าน Cat Hero ค่ะ